วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวซึ้งๆของดาวตบขวัญใจกองเชียร์ชาวไทยของเราอย่างกาบี้นั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนเราก็ดูกันออกเลยครับถึงสภาพจิตใจของนักกีฬาเมื่อพ่ายแพ้ญี่ปุ่นไม่สามารถเข้าชิงได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากจบเกมกาบี้ก็ได้มีการขึ้นบนรถแล้วเรื่องราวซึ้งๆก็เกิดขึ้นครับกองเชียร์ชาวไทยของเราได้มีการไปส่งเสียง support ให้กำลังใจทีมบราซิลรวมทั้งกาบี้ด้วยครับเธอหันมามองกับแฟนๆชาวไทยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเธอก็ยังส่งยิ้มส่งพลังบวกให้กับแฟนๆชาวไทยอยู่เสมอเลยครับแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักของแฟนๆชาวไทยที่ได้ไปยืนเขียนน่าจะเป็นเขียนคำภาษาอังกฤษให้กาบี้ได้อ่านด้วยครับคงเป็นคำเขียนที่เป็นการ support หรือให้กำลังใจกาบี้นั่นเองกาบี้เธอก็รับรู้ได้ครับถึงพลังบวกหรือว่าแรง support จากกองเชียร์ชาวไทยของเราที่ส่งไปถึงเธองานนี้ก็ได้มีโมเมนต์ซึ้งๆของกาบี้เกิดขึ้นหลังจากที่กาบี้เธอหันมาโบกไม้โบกมือให้กับแฟนๆที่มีการ support เธออยู่ด้านล่างเธอก็มีลักษณะอาการทำมือแบบนี้เลยครับซึ่งเป็นการทำมือที่แสดงให้เห็นว่ากาบี้เธอรับรู้ได้ถึงแรง support ของกองเชียร์ชาวไทยแฟนๆชาวไทยของเราที่คอยไปให้กำลังใจแล้วก็รักเธอมากๆจนเธอรู้สึกอบอุ่นนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ซึ้งๆที่น่ารักจริงๆของกาบี้ไม่เป็นไรนะครับกาบี้วันนี้สู้กันใหม่แล้วก็มีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญหลังจากนี้ก็คือโอลิมปิกเชื่อว่าแม้แต่แฟนๆชาวไทยก็น่าจะเชียร์ทีมบราซิลกันอีกอย่างแน่นอนเลยครับสู้ๆครับกาบี้